แฮะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ คอมเมนต์ไม่วิ่งหรือยังไงหรือ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายเจ๊ตุ๊กตาได้นะคะ มือกระดำพี่น้องแต่ว่าอยาก รอกาวจากช่างนะคะ เพราะว่า เจ๊ตุ๊กตาเคลียร์แล้ว เอาสติมง่ายมาให้น้ำนะว่านหยิบถือหยิบผิดตัวนี้
มันเปลี่ยนของมาแล้ว
อ้อนไม่แม่อ้วน
ไม่ชอบเคยอะไรไม่ต้องแบบหาที่ ก็เห็นแต่เก่าเนาะ
เอาเจ้าไปใส่เมื่อวานนี่เอาลงไว้เจ้าเป็นคนเก็บ
เก็บไว้สิไม่รู้เก็บไว้แต่
ใส่สี่เหลี่ยมก็ได้ปะ
เก็บไปเก็บเลยเก็บไว้
โอ้เก็บก็ดีพอเด้อ
คือคนคนที่ใส่ นะ
ซื้อไม่อย่างซื้อมาบ่ใส่ เป็นมรดก
เก็บมันก็ใส่เลย
โอเซ่เลยนะพี่น้องเนาะ อ่ะเขาจะเติมลมเส้นนั้นแล้วก็ประกอบ ประกอบคู่หน้าก่อนนะคะ จะเอาแม่แรง แม่แรงไม่บ่ใส่ว่าสันว่า เออ ซื้อมาซื่อๆ
มันหนักตัวนั้นมันใน
มันก็จะหนักเท่ากันเนาะ
ที่เรามันยาวกว่ามันสุดยาวๆอยู่
มันก็จะยาวก่อน มาเทียบกัน
ไม่ต้อง ขนาดก็ แต่ว่าหยุ่มมันมันมันบ่ balance อันนี้
เขาเอิดไปเติมลมพี่น้องไปเติมลมกันนะจ๊ะ เห็นบ่เห็นก่อนบ่ อยู่อยู่ทางไหนทางเดียวกันน่ะก็เด่นใส่ตาตัวเนาะ
ผมว่าสู้เนี่ย บางคนบ่ได้วัดดอก ใช่เลย ว่ากันจะผ่านไง
ต้องคอยสอนด้วย อันนี้ยางลูกค้านะคะ เขาเอามาให้เราประกอบ อัดล้มขาหลอกอะไรมั้ง
อืม เอาซ่อมเลยตัวนึงครับผม ข้าวบางมือมือเนาะ
ตอนปีใดเลย
ปีปีบ่ หาตรงกัน ปีปีก็เป็นแขนยิงเลย ดาว นี่หาปี
ไม่กล้าก่อนไม่ได้กล้าปาก โอ้ยสีน้ำก็คือตะปูนะพ่อเอ้ย นี่ มันเป็นหูอย่างซื่อๆ
เขาก็บ่คิดเอาเนาะ มันเข้าไปลึกวะมันทะลุวะ
ไม่รู้แล้วว่ามันอย่าง เอาอย่ามาวางกล้องเขา
ไปถึงร้านอยู่พอยังสีเฮ็ดอยู่
พ่อใหญ่ตีเราซื้อตี
ปีก็ตีนั่นแหละ
พ่อใหญ่ตีเราไปเชียงรายแล้ว พ่อใหญ่ตีมาอยู่แทนบัดแต่ละอีคือกัน มาอยู่น้ำเจ้ามาแล้งสิเทจุบบู ไม่ได้ไปแก้อ้อยเหรอ เพื่อเพื่อเพื่อ อัน ตัวเติมลมเร็วใส่มันไปใส่
ง่ายใส่ ถามหา เดี๋ยวน้องสอนเราถามหา โทรหาต่อหาว่า
โอเคไป ขึ้นข้างนอกประกอบเพื่อน ปลาอย่าง
ที่เป็นไง
ปลาอย่างตัวเนาะ
จ้างแล้วเว้ยถึงว่าเนาะ
เดี๋ยวเขาปลาอย่างก็ต้องสิไปขึ้นให้เราขั้นเอา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ อ่าเจ๊ตุ๊กตาก็จะปะยางแล้วนะคะพอดีกาวเราแห้งแล้วเนาะ วิธีปะก็ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ เราใช้สตรีมสี่เหลี่ยมนะคะวันนี้เพราะว่าขี้ข้านยากกว่าสตรีมกลมพี่น้อง <laughs> หยิบมาผิดนะคะไม่เป็นไรค่ะมันเป็นสตรีมของ ยางเรเดียลสำหรับรถบรรทุกเหมือนกันนะคะอันนี้หนานะคะหนาหนากว่ากลม แต่ว่าวิถีมันจะแคบกว่าแค่นั้นเอง อาฉีกตรงนี้นะคะเห็นไหม